อันนี้ครับผม นู่นผึ้ง ว้าวในโรงงานนะครับ เสียดายอีกรังนะครับอีกรังนึงก็ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ล้างไปแล้วครับเพิ่งจะล้างไปฮะ อันนี้ก็น่าจะแก่ครับ ทอยยาวเลยครับนี่ โอเคครับผม ห้าโมงกว่าแล้ว ครับผมขึ้นมาแล้วนะครับ นู่นครับผึ้งครับ โอเคครับผม ตอกทอยมือสั่นนะครับผม นี่ครับ เบลเลอร์เลยครับผม เสียดายอีกรังนะครับรังอีกรังหนึ่งใหญ่กว่านี้นะครับแต่เพิ่งจะล้างไปเมื่อวานเนี่ย โอเคครับผม นี่ครับผมเสร็จแล้วนะครับร่มเกล้านะครับ หกโมงเย็นแล้วนะครับ โอเคครับผม